มังกร เธอมาแคมปิ้งที่ไหนเนี่ย มาแคมปิ้งอยู่ไหน
ตัน
อะไรนะ
แอคชั่น
เอกซัน
ทีนี้
ไปเดินขึ้นไป ไปหาลุงเด่นไป อาทิตย์ตกไปแล้วนะครับ โอเค บรรยากาศตอนนี้ก็กำลังเย็นๆนะครับผม เราก็อยู่กันที่ไร่ดอยอินนะครับ เนี่ย ขอบคุณสถานที่นะครับ พี่เด่น พี่ชนนะครับ พี่ นุก พี่นุ้ยนะครับ วันนี้เราก็มากางเต็นท์กันอยู่ที่ อ่า ไร่ดอยอินนะครับ ไร่อินดอยหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ถึงทุ่มครึ่งนะครับ บรรยากาศก็กำลังดีนะครับ วันนี้ก็ พาเจ้ามังกรมาตั้งแคมป์กันอยู่ที่นี่นะครับ มีบาร์บีคิวแล้วก็หมูกระทะนะครับ กำลังใส่กันเลย มังกรไปไหน มังกร มังกรเอ้ย ทำไร มังกรก็กำลังเล่นน้ำแข็งอยู่นะครับ ตอนนี้ โอเค บรรยากาศก็กำลังดีครับ